สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่บทสรุปของวันที่ 1 นะครับ บทสรุปของวันที่ 1 ที่เราขีดไว้นะครับ ที่ขีดถูกไว้นะครับ ส่วน 2 ตัวก็จะมีนี่ครับ 30 38 36 40 43 37 โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับ <coughs> เน้นๆ ชัวร์ๆ นะครับ เลือกดีๆ นะครับ เลือกดีๆ นะครับ ในตารางนี้ ในตารางนี้ งวดนี้แตกแน่นอนครับ สามตัวแตกแน่นอนครับ แตกแน่นอนนะครับ เลือกดูเลือกชมได้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกท่านขอให้โชคดีครับ